เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ครับทุกคน พี่ชายอย่ากระโดดลงมา ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ มีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับผม ห้ามกระโดดเด็ดขาดครับ ทางบ้านให้อภัยแล้วนะครับผมอุ้ยเหี้ยอะไรมั่งเต็มไปหมดเลยว่ะมันจะมีนะครับนะไอ้พวกเหี้ยที่หาว่าผมทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะครับนะอยากทำเหมือนเราแต่ทำไม่ได้นะครับผม ของเราดู พ็อปอุปกรณ์ทั้งหมดของจริงหมดครับไอ้เหี้ยมายันทูบลอยได้มายันทูบลอยได้ครับทุกคน อยากย้ายเกาะแล้วนะครับผม เซตยันแมลงมุมครับทุกท่าน แมลงมุมตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าผมสั่งตรงจากอเมริกานะครับผมแต่เครื่องดันมาตกอยู่ลำลูกกานะครับนะมีทีมพ็อปอยู่นะครับที่ทำแบบนี้นะครับผมก็จ้างไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทนะครับผมถุย หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นลักษณะนี้แต่ทำไมใหม่นะครับนะในที่อื่นแต่บอกได้เลยว่าที่นี่ไม่มีแน่นอนนะครับผม เพราะเราไม่ได้ซื้อมาจากร้านสังฆทานนะครับผมไอตัวนี้น่าสนใจครับทุกคน โอ้โห ถลอกสัตว์แป๊บหนึ่งโอเคนะ เสียงเชี่ยอะไรวะ เสียงหมาเสียงหมาครับ ใครเอาไฟแช็กลนไข่หมาปะวะ ไต่บันไดเมฆา ฮึบ เฮีย ทุกคนครับ ได้ประเด็นครับผม คุณต้องไม่เชื่อกับสิ่งนี้ครับทุกท่าน แม่งคือห้องน้ำครับ ห้องน้ำจริงๆครับทุกคน มีหิ้งอยู่ในห้องน้ำครับ น่าจะอยู่มานานแล้วด้วยนะครับผมดูจาก สภาพนะครับ โอ้โห เข้าใจแล้วคำว่าขี้ก็ปวดบทสวดก็จำไม่ได้เป็นยังไง โอ้โหตำราฉบับไหนของมึงวะเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆเลยมึงนับถืออะไรวะเขาคนนี้อาจจะนับถือโดบิตะนะครับทุกท่าน ไม่มีกำแพงด้วยไม่มีผนังด้วยเดี๋ยว ร่องรอยว่าเมื่อก่อนเคยมีกำแพงกั้นอยู่ ไม่มีพรมแดนกั้นระหว่างหิ้งกับโถ ไม่มีพรมแดนกั้นระหว่างหิ้งกับขี้ครับทุกคน มึงก็ไม่เลือกให้มันเฟี้ยวๆหน่อยวะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจยิ่งกว่าอันนี้น่าสนใจยิ่งกว่าหิ้งกับขี้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเหี้ยไข่ตุ๊กแก แม่งโกดังตุ๊กแกครับทุกคน โอ้โหไข่ตุ๊กแกเต็มเลยครับถ้ามีเสียงอะไรกูโทษตุ๊กแกไว้ก่อนนะ แล้วตัวมันอยู่ไหน ทั้งตุ๊กแกทั้งแตนทั้งผีทั้งอาถรรพ์ทั้งสัมภเวสีเอาสักอย่างเว้ยผมบอกก่อนไว้ตรงณจุดนี้เลยนะครับผมเพราะผมปีนขึ้นไปข้างบนแล้วและผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่าไม่มีใครรู้ดีไปกว่าผมแน่นอนนะครับผมด้านบนไม่มีพระแม้แต่องค์เดียวนะครับไม่มีแม้กระทั่งอะไรก็ตามนะครับผมที่สื่อหรือแสดงเลยว่านี่คือหิ้งพระในทุกบริบทนะผมย้ำเลยนะว่าในทุกบริบทเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาดราม่านะครับผมถ้าหากผมจะทำอะไรกับมันเข้าใจตรงกันนะครับทุกๆคนนะวิจารณญาณอยู่ไหนนะครับตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกๆคนหยิบคำว่าวิจารณญาณนะครับผมมาทัดหูด่วนเลยนะครับเพราะสิ่งที่คุณเห็นไม่เรียกว่าหิ้งพระครับและหิ้งพระไม่ได้อยู่ในห้องน้ำด้วยนะครับผมหิ้งนี้ไม่แน่ใจว่า เขาจะมาไหว้อะไรหรือนะครับเจ้าของเก่าเขาอาจจะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าใช้การออกแบบตามประเทศญี่ปุ่นนะครับนะเนื่องจากมีข้อจำกัดในส่วนของพื้นที่ก็เลย mix and match เอาทุกอย่างรวมไว้ในที่เดียวกันเลยแต่ที่แน่ๆไม่ต้องดราม่าเรื่องประเด็นหิ้งพระนะครับผมเพราะนี่ไม่ใช่หิ้งพระแล้วไม่มีอะไรที่อยู่ตรงนั้นเลยนะเพราะถ้าเป็นหิ้งพระหรือมีแม้กระทั่งพระพุทธรูปหรืออะไรก็ตามผมก็ดราก้อนไม่แตะทุกๆคนรู้ดีใครตามผมมานานจะรู้ดีนะครับผมเขาอาจจะนับถือโนบิตะครับทุกๆคน